ผมว่าอิชิเขาวางแผนมาแล้วผมว่าเขาทำงานเลยจบเกมนี้ก็จริงระหว่างทางกลับเปิดคอมดูเกมนี้เลย
สร้าง squad ทีมให้มีนักเตะฝีเท้าใกล้เคียงกันตำแหน่งละ4คนจะปลอดภัยในระยะยาวครับก็จริงนะ
ก็แบ็กซ้ายไงเมื่อกี้ก็
แบ็กซ้าย
เมื่อกี้แบ็กซ้าย
ก็ไล่ก็3 คนแล้วนะ
สัสลักษณ์ชัยวัฒน์
ครับ
อภิสิทธิ์อีกคนใครอ่ะ
บดินทร์อีก
วรินทร์ก็เรียกมาได้
เรียกมาได้
เรียกมาได้แต่ว่า
แต่ถามว่าให้ใกล้เคียงกันเนี่ยก็ต้องดูระยะยาวแหละแต่ผมว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเราจะมีความแบบโอ้โหต้องตัวนี้เท่านั้นอะแต่เดี๋ยวนี้
เชื่อไหมถ้าอ่านใจอิชิเนี่ยผมว่าเขารู้แล้วโจทย์ของเขาคือคัดบอลโลก
ครับ อืม
ระยะทางที่จะไปถึงคัดบอลโลกเนี่ยมันมีทัวร์นาเมนต์ที่เขารู้อยู่แล้ว ช่วง gap ระหว่างฟีฟ่าในทุกอย่างเนี่ย
อืม
คุณสังเกตนะชัยวัฒน์มาแล้ว
ครับ
ใครอีกอะ แบ็กซ้าย เมื่อกี้ อภิสิทธิ์ก็มาละ
อืม
ชัยวัฒน์ก็มาละ
ครับ
ผมว่าเขาลองไปเรื่อยสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเขาเจอเขารู้แล้วว่าเขาจะใช้ใครในคัดบอลโลก ลงตัวพอดี นะครับผมว่าอิชิเขาวางแผนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรื่องตำแหน่งทุกตำแหน่งเนี่ยมันจะไปลงตัวในช่วงที่คัดบอลโลกเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า เราตกรอบ ผมว่าเขาทำงานเลย
อืม
อิชิเขาทำงานเลยตรงที่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าการทำงานของถ้าจะให้มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องทำทันที
ครับ
นะครับตกรอบปุ๊บทำทันทีเช่นเดียวกันมันก็จะมีภาพในโซเชียลที่ผมเห็นเขาถ่ายลงเนี่ยจบเกมนี้ก็จริงระหว่างทางกลับเปิดคอมดูเกมนี้เลย
ใช่ครับ
เขารันตลอดนะครับจบทีมชาติไทยลีกดูตลอดนะครับผมว่าถึงเวลานั้นเขาจะมีทีมที่ดีที่สุดละนะครับสำหรับทางทีมชาติไทยที่จะไปต่อยอดใน
อืม อืม ครับ
ฟุตบอลโลก 2000 เขาเรียกไง2032
อืม
ใช่ไหม ใช่ไหม26
26 30 30
2030
2030
2030ผมจะไปโอลิมปิกแล้วมั้งเนี่ย 32 มึง
32ก็รีบนะเหมือนไปยูโรด้วย นะครับ
นะครับก็ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ